Esan Zap ยังคงติดตามในส่วนของลุ้นข่าวดีนะคะว่าเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้จะได้รับจริงหรือเปล่าเงินชาวนา และปฏิทินการทำงานของกระทรวงพาณิชย์นายจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์จะลงพื้นที่ของภาคอีสานอีกครั้งในวันจันทร์ที่จะถึงนี้และวันที่ หก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จะมีการประชุมครม.อีกครั้งหนึ่งช่วยเหลือชาวนาในส่วนของการจ่ายเงินชาวนานั้นจะมีลุ้นหรือเปล่ากับการจ่ายเงินประกันรายได้ซึ่งทางธนาคารธกส.พร้อมที่จะโอนเงินแล้วก็จ่ายเงินให้กับพี่น้องชาวนาเสมอและว่าที่ขุนคลังคนใหม่มาแล้วค่ะซึ่งจะมีการแต่งตั้งในเดือนตุลาคมนี้มาดูว่าที่ขุนคลังคนใหม่นั่งเก้าอี้ปุ๊บจะเซ็นข้อจ่ายให้กับพี่น้องชาวนาเลยหรือเปล่าไร่ละ หนึ่งพัน บาทไม่เกิน ยี่สิบ ไร่ครัวเรือนละไม่เกิน สองหมื่น บาทติดตามข้อมูลข่าวสารในช่องค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมช่อง Esan Zap อีกเช่นเคยนะคะ ถ้าเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Esan Zap ค่ะ
Esan Zap ก็ยังคงติดตามความคืบหน้าการจ่ายเงินชาวนาประกันรายได้ชาวนาผู้ปลูกข้าวนะคะหลังจากที่ประชุมครม.เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมาไม่มีการเคาะจ่ายเงินชาวนาเลยเมื่อมีข่าวนี้ออกแพร่ออกไปนะคะทางโลกโซเชียลชาวนาร่วมแสดงความคิดเห็นกันมากทั้งความทุกข์ความเดือดร้อนภัยแล้งน้ำท่วมรัฐบาลไม่ช่วยไม่พูดถึงในมาตรการใดๆเลยและไม่ชี้แจงให้กับชาวนาทราบและอื่นๆอีกมากมายนะคะคุณผู้ชมแต่วันนี้ความคืบหน้ามีมาฝากค่ะสำหรับการลงพื้นที่ของนายจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์นะคะรัฐมนตรีว่าการเหลือชาวนาไร่ละ หนึ่งพัน บาทไม่เกิน ยี่สิบ ไร่สำหรับครัวเรือนละไม่เกิน สองหมื่น บาทในวันจันทร์ที่จะถึงนี้ค่ะกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะคะจะมีการประชุมกับทางนบข.เพื่อนำเข้าเรื่องในที่ประชุมนะคะสำหรับการช่วยเหลือพี่น้องชาวนาเกษตรกรผู้ปลูกข้าวไร่ละ หนึ่งพัน บาทไม่เกิน ยี่สิบ ไร่ครัวเรือนละไม่เกิน สองหมื่น บาทและก็จะมีการเลื่อนประชุมใหญ่ออกไปเป็นสัปดาห์หน้าแทนซึ่งครั้งนี้นะคะนายจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์รองนายกรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์นะคะติดภารกิจสำคัญลงพื้นที่ภาคใต้ที่จังหวัดพังงาและทางด้านกระทรวงพาณิชย์จึงไม่ได้นำเรื่องนี้เข้าในที่ประชุมในการช่วยเหลือเงินชาวนาในการประชุมครม.เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมาและมาอัปเดตข้อมูลล่าสุดนะคะจากแหล่งข่าวนายจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์จะลงพื้นที่ภาคอีสานอีกครั้งในวันจันทร์ที่จะถึงนี้นะคะโดยเป็นไปตามตารางงานของกระทรวงพาณิชย์และไม่ได้ระบุชัดเจนว่าจะลงในพื้นที่จังหวัดอะไรแต่จะลงในพื้นที่ของจังหวัดอีสานค่ะโดยเป็นไปตามการประชุมสัญจรนะคะพูดคุยถึงมาตรการต่างๆของพี่น้องชาวนาเป็นการประชุมสัญจรแล้วก็นัดเป็นการแถลงให้กับเกษตรกรชาวนาได้รับทราบเลยนะคะเพื่อให้เข้าใจในทุกมาตรการตรงกัน โดยไฮไลท์ก็คือไร่ละ หนึ่งพัน บาทไม่เกิน ยี่สิบ ไร่ ครัวเรือนละไม่เกิน สองหมื่น บาท โดยมาตรการทุกอย่างนั้นเคยผ่านนบข.เรียบร้อย และธกส.ก็พร้อมที่จะโอนเงิน แต่เหลืออย่างเดียวนะคะคุณผู้ชม เหลือแต่ครม.มีการประชุมและเคาะอนุมัติวันจ่ายเงินเท่านั้น ว่าจะจ่ายวันไหนว่าจะอนุมัติวันไหน ทีนี้เราก็ต้องมารุ้นกันอีกนะคะว่าการประชุมครม.ใหญ่วันที่ หก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ซึ่งตรงกับวันอังคารนี้ทางกระทรวงพาณิชย์แล้วก็กระทรวงเกษตรและสหกรณ์จะนำเรื่องการจ่ายเงินชาวนาเนี่ยเข้าในที่ประชุม และทางประชุมครม.จะอนุมัติจ่ายหรือเปล่าก็ต้องมารุ้นกันอีกครั้งหนึ่ง ตอนนี้ไม่มีใครรู้ว่าจะจ่ายเงินวันไหนนะคะ ให้กับพี่น้องชาวนาต้องบอกไว้ก่อน เพราะว่าครม.ยังไม่อนุมัติจ่ายแล้วยังไม่ได้ระบุวันจ่ายว่าจะจ่ายวันไหน เป็นการประชุมจากทางนบข.ในการประชุมใหญ่เท่านั้น คุณผู้ชมต้องเข้าใจนะคะว่าขั้นตอนของการประชุมโครงการทุกอย่างผ่านเรียบร้อย แต่จะจ่ายหรือไม่จ่ายอยู่ที่การประชุมใหญ่ของครม.ว่าจะอนุมัติจ่ายหรือเปล่า ต้องมารุ้นอีกครั้งหนึ่งค่ะ แต่ทีนี้ในส่วนของมาตรการต่างๆที่ไม่ได้รับร่วมในส่วนของมาตรการก็คือค่าเก็บเกี่ยวนะคะ เพราะว่าค่าเก็บเกี่ยวเป็นวงเงินที่มาก ต้องดูในการประชุมลงพื้นที่เท่านั้น ในภาคอีสานว่าจะเคาะหรือไม่เคาะนะคะสำหรับเงินค่าเก็บเกี่ยวในปีนี้เพราะเป็นเม็ดเงินที่มากทีเดียวแต่ปีที่ผ่านๆมานะคะ ค่าเก็บเกี่ยวชาวนาก็ได้ไปไม่ต่ำกว่า หนึ่งหมื่น บาทเลยทีเดียว และจะมีขีดจำกัดก็อยู่ตรงที่ว่าคนที่มีที่นาน้อย คนที่มีที่นามากจะได้ค่าเก็บเกี่ยวแตกต่างกันไปเท่านั้นเอง ต้องย้ำกับคุณผู้ชมก่อนนะคะว่านี่เป็นความคืบหน้าล่าสุดยังไม่มีการเคาะจ่ายนะคะ
ค่ะ
แต่ว่าเรานำความคืบหน้าล่าสุดมาแจ้งนำเรียนให้กับคุณผู้ชมในช่องทราบ แต่ข่าวดีอีกเรื่องนึงนะคะก็คือว่าที่ขุนคลังคนใหม่
ค่ะ
ถ้าว่าที่ขุนคลังคนใหม่นั่งเก้าอี้ปุ๊บ เงินชาวนาอนุมัติแน่นอนค่ะ ซึ่งล่าสุดนะคะจะมีการเตรียมแต่งตั้งเรียบร้อยนะคะ ในส่วนของว่าที่ขุนคลังคนใหม่ และก็ตรงสเปคนายกมีความรู้ด้านเศรษฐกิจ รู้วิธีการทำงานของรัฐบาลเป็นคนใจถึงแล้วก็เข้มแข็งด้วยนะคะ ส่วนจะเป็นใครมาแทนปรีดีดาวฉายได้อย่างไร เราต้องมารอลุ้นว่าประชุมครม.วันที่หกตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ซึ่งตกกับวันอังคารนี้ ขุนคลังคนใหม่มาหรือเปล่า เงินชาวนาข้อจ่ายเลยหรือเปล่า ได้เงินจริงหรือเปล่าในตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้มาตามกันค่ะ ถ้าหากใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่องอีสานแซ่บ จะเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ คุณผู้ชมขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและสวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ